กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับ ผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับ บารมีนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ร่ำรวยมั่งมีนะครับ ผีเสื้อเทวดานะครับ ให้โชคนะครับ บารมีนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ท่านผู้ชม สี่สาม หนึ่งแปด เก้าแปด ห้าเจ็ด สี่ห้า อีกรอบนะครับท่านผู้ชม สี่สาม หนึ่งแปด เก้าแปด ห้าเจ็ด สี่ห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ผีเสื้อเทวดาให้โชคบารมีนะครับ ต้อนรับปีใหม่ร่ำรวยมั่งมีนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับ ท่านผู้ชม พิกัดล่างร้อยล้านนะครับ พิกัดล่างร้อยล้านนะครับ ท่านผู้ชม งวดนี้ให้มานะครับ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า ห้าหก หกห้า อีกรอบนะครับ ท่านผู้ชม ห้าเจ็ด เจ็ดห้า ห้าหก หกห้า นะครับ วิ่งล่างรวยรวยรวยนะครับ วิ่งล่างรวยนะครับ ให้หลักห้ากับหลักเจ็ดนะครับ เด่นห้ารองเจ็ดนะครับ เด่นห้าวิ่งห้าลูดห้านะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ลองให้หลักเจ็ดมานะครับ พิกัดล่างร้อยล้านนะครับ พิกัดล่างร้อยล้านนะครับ จัดไปนะครับท่านผู้ชม ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่ สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ แอดมินก็ได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหน ได้สำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ บนนะครับให้มานะครับ ให้หลักสี่มานะครับ เด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่นะครับ สี่สี่หก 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 นะครับ สองตัวบนนะครับ ท่านผู้ชม สี่หก สี่สี่ สี่หก สี่สี่ นะครับ ล่างนะครับท่านผู้ชม ให้เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด นะครับ เลขสวยนะครับ ล่างนะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ กราบสวัสดีครับ รวยรวยรวย